พระธาตุศรีคุณ คู่บุญแห่งเมืองนาแก องค์พระธาตุงามแท้ แผ่บารมีคุ้มเมือง ปกป้องโพยภัยเป็นสุข
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ผมมาที่อำเภอนาแกพระธาตุศรีคุณบ้านเกิด เนื่องจากว่ามีเหตุ ที่อยากจะเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ขององค์พระธาตุศรีคุณและก็พระพุทธรูปองค์ใหญ่ประจำวัดธาตุศรีคุณให้ทราบ คือผมทราบจากท่านพระครูวิชิตว่า พระพุทธรูปองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากซึ่งผมก็รู้อยู่ว่าศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละแต่ทีนี้ด้วยความที่สนิทกันก็เลยลืมถามท่านว่าได้เจอปาฏิหาริย์อะไรสมัยท่านบวชใหม่อยู่วัดบ้านส่งศรีจำปา
เปิด
นอนกุฏิหลังเดียวกันเจอปาฏิหาริย์ผีหลอกพร้อมกัน <laughs> ก็เลยมาท่านมาอยู่วัดธาตุศรีคุณก็เลยถามท่านก็เลยบอกว่าพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ย ผมก็เห็นตั้งแต่เด็กแล้วนะไปเรียนตั้งแต่อนุบาลนะข้ามไปเรียนโรงเรียนตาประหลัดนี่ ทีนี้
แบบดำริ
ก็ประหลัดดำริพอเห็นพระพุทธรูปองค์นี้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วก็เลยได้ยินท่านพระครูว่ามีคนมาบนเนาะมาบนมาขอ
มาขอ
ว่ามาขอ
คนแรกขอนี่กับเจ้าวาดนี่แหละ
ขอให้ได้
มาแล้วขอให้ท่านช่วยหาเงินสร้าง
โอ้ครับ
คือพระพุทธรูปองค์นี้เมื่อก่อนเดิมชื่อว่า พระ เป็นชื่อโยมที่สร้าง
อ๋อครับ
พออยู่มามันก็หลังจากนั้นก็พระครูสิริมาอยู่ก็เลยเปลี่ยนชื่อท่านว่าเมื่อก่อนเป็นชื่อว่าหลวงพ่อพุทธสิงห์
อืม
หลวงพ่อสักยะมุนี
ครับ
ซึ่งศัพท์มันสับสนกับองค์ในพระอุโบสถ
ครับ
พระสักยสิงห์มันอยู่เฉพาะในอุโบสถ
อืม
ต่อมาพอมีการ จัดให้มีจัดอันดับการท่องเที่ยวของเจ็ดพระธาตุ ท่านคาถาเลยให้ตั้งชื่อว่าพระพุทธมิ่งมงคลนาแก
อ๋อท่านคาถาชินบัญชร
แต่คน นาแกเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่สมัยนั้น
หลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อใหญ่นี่สมัยอาตมาเล็กๆเรียนอยู่อนุบาลประดำริ กับสาวแหล่
อืม
สาวแหล่เจ้าของปั้นมอนเชลปัจจุบัน
ครับ
ลูกสาวประดำริ
ครับ
เวลาขี้เกียจเรียนหนังสือก็จะหนีกันมาแอบหลังพระนี้
อ๋อ
ครูอาจารย์คนมาหาไม่เห็น
เออ
จน5 โมงกลับไปเขาก็ถามไปอยู่ที่ไหน
เออ
แต่ตอนนั้นไม่ได้คิด เรามานอนข้างหลังอธิษฐานว่าไม่อยากไปไหนนะอยากนอนตรงนี้
เออ อืม อืมครับ
ไม่อยากเรียนไปอยู่วัดศรีป่าไปอยู่แล้วก็ไปอยู่วัดศรีสะ ก็ไม่เคยได้อันนั้นท่าน หลังปี 2562ก็มีโอกาสได้ย้ายมาอยู่ที่มาเป็นเจ้าวาดที่นี่
อืม
ก็วัดมันทรุดโทรมดังที่ท่านที่เคยมาเมื่ออดีตสัก10 ปีก็มันทรุดโทรมเสนาสนะ
อืม
วัดก็ไม่มีเงิน วันหนึ่งก็เลย มีความคิดว่าเอ๊ะหลวงพ่อใหญ่นี้ เคยช่วยเราสมัยเล็กตอนเราหนีเรียนเราไปมันน่าจะศักดิ์สิทธิ์ก็เลยไปทำวัดสวดมนต์กลางค่ำกลางคืน
อืม
นั่งอธิษฐานจิตอยู่ประมาณสัก15
อืม
วันนั่น
อืม
ตั้งแต่3 ทุ่ม 4 ทุ่มจน6 ทุ่มนั่งสมาธิอธิษฐานจิตวันหนึ่งก็ได้มีโอกาสเปรยขึ้นเสียงดัง แล้วพระในวัดบางรูปก็ไปได้ยินว่าบ้า
อืม
หลวงปู่ วัดนี่ทรุดโทรมนี่ปู่ บ่มีเงินที่สร้าง ปู่เห็นว่าหลังคาปูอยู่กับหัว
อืม อืม
อยากได้หลังคาใหม่บ่ปู่ มันได้ไหมมาดลจิตดลใจคนนักแก่นะป้าให้มาซอย
อืม อืมครับ
เชื่อไหมหลังจากวันนั้น ได้ประมาณ1 เดือนเข้าพรรษาก็มีโยมมาทำวัดปฏิบัติธรรมประมาณอยู่20 คน
อืม
ก็เลยคุยกับโยมว่าโยม รู้จักหลวงพ่อใหญ่โยมบอกรู้จัก อันนะอยู่หลังนั้นนั่น
อืม
ศักดิ์สิทธิ์เลย
อืม
บ่อยากเฮ็ดหลังคาเนาะไม่บ่หมุงพังหมุนมาเลยขอกับขี้ไล่
อืม อืมครับ
โอ้นักโคกเฮ็ดบ่มีเงินนี่แหละโยม
อืม
เป็นเจ้าภาพกับเบื้องมุนหลังคา
อืม
คนละแผ่นเมตาซิกนะ
อืม
มันใช้งบประมาณ 7,600 เอ้ย
อืม
76,000ว่า
ครับ
คน20 คนไปบอกบุญมาได้แสนกว่า
เฮ้ย
อืมสาธุ
อ่า
นะ20 คนเนี่ยเอาคำอาจารย์พูดไปบอกบุญมาช่วยกันทำหลังคา
อืม ไม่ได้มีผ้าป่าอะไรด้วย
บอก
บอกกันแต่อยาก
คนละ 500คนละ1,000คนละ2,000
อืม
3,000โดยพอกบทั้งตระกูลไป
อืม อืมครับ
พอชูทรัพย์คนสีทั้งตระกูลเลยมาช่วยเป็นหมื่น
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ทำไง เมื่อได้หลังคาเราก็รื้ออ้าวโครงเหล็กไม่มี
อืม อืม
มันไม่พอแสนกว่า แล้วก็แผ่เงินต่อทีนี้แผ่วันพระก็ได้คนละ500จนมาได้ประมาณ200,000 กว่า
ครับ
แผ่หลายวันพระก็ได้สร้างหอท่านเสร็จ พอหอท่านเสร็จก็มานั่งอธิษฐานจิตปู
อืม
หลังคาใหม่สวยไหมทาสีใหม่สวยบอก
อืม อืม
คักเนาะปูเนาะ
อืม
วันนี้ปูได้เฮ็ดให้ปูได้ปูเฮ็ดให้ผมได้บาทนี่
อืม
ผมจะได้ห้องน้ำปู
อืมครับ
ก็เลยไม่จะคิดไงก็เนี่ยช่างที่กำลังทำกำแพงช่างน้อย ผมน้อยไปคำนวณห้องน้ำมัดอะไรเอาแบบเซเว่นเด้อเนี่ยถอดรูปแบบจากเซเว่น
อืม อืม ครับ
ไปวัดมาเลยของเซเว่นกว้างนี้ครับผมก็มาย่อเสร็จ มาตั้ง ก็กลางคืนก็มีนิมิตเหมือนมีคนแก่มาบอกว่า ทำไมไม่ชวนคนนาแกทำ
อืม
จึงเป็นที่มากฐินกองละ999 บาทปีแรกสร้างห้องน้ำปีนั้นได้เงินมา1,400,000
อืม ครับ เฮ้ย
ฮือฮา
กฐินนาแกนี่เป็นล้าน
ครับไม่มีเจ้าภาพครับฮือฮาทั้งอำเภอนาแกครั้งแรกเลย
อ๋อ
จากบารมีปู่ได้
อืมครับ
ก็เลยศรัทธาท่านมากทุกวันพระผมต้องไปนั่งสมาธิคุยกับท่านคุยท่าน
อืม อืม
พอได้ห้องน้ำเสร็จได้ประปาเสร็จอยากซ่อมโบสถ์
บวช
ท่านให้2,800,000
อ๋อ
โบสถ์ได้จองกองละ799ได้ไม่ใช่ 999
อ่าครับครับครับ
ไม่มีเจ้าภาพนะ
อืม
เนี่ยท่านช่วยมาตลอด แล้วก็มีบังเอิญมาลูกศิษย์คนหนึ่งอยากจะสอบบรรจุ มาขอพรโอ้ยกูมันพระศักดิ์สิทธิ์มึงขอหลวงปู่ใหญ่เลย
อืม อืม
เฮ็ดยังไงไปสวดมนต์ตั้งนะโมอรหังสัมมาแล้วอธิษฐานจิตคุยกับท่านเลย
อืม
อย่า ไปบนบานศาลกล่าวนะ
มาขอเลย
บอกว่าขอถ้าบุญญาลูกมีพอบุญลูกมีพอ
อืม
ก็ให้สมองเนี่ย ลูกมันปลอดโปร่งทำข้อสอบอะไรได้
อืม อืม อืม
ไม่ใช่ให้ปู่ไปช่วยปู่ช่วยไม่ได้หรอก
อืม
ผลบทไปสอบติดครับ
อ่า
สอบบรรจุติด อีกก็มาถามจะแก้บนแก้พวงมาลัย3
อืม
พวงไปขอบคุณแล้วแกก็ทำดีตลอดนึกถึงท่านตลอด
สามพวงเอง
3 พวงเอง
ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองอะไร
ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองเลย
อืม
ไม่ต้องมาแก้บนฉันจะต้องเอานั้นมาบนไม่ต้อง
ไม่ต้องผลมงละไม้อะไรมาเปลืองเงินเฉยๆอืม
เพราะ อาจารย์ได้คุยกับท่านแล้วว่า ใครมาขอพรเนี่ยหลวงพ่อให้พรหลวงปู่ให้พรไป
อื
แต่ไม่ให้รับของแก้บน
ม
คือเราต้องเข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอยู่จริงเขาจะไม่กินสินบัตรค่าสินบน
แล้วก็ อ่า
ไอ้ที่กินก็คือสัมภเวสีที่อยู่รอบนั้น
อืม
สิ่งเหล่านี้ทำให้คนเราพลาดพอไม่ได้กินก็จะทำให้คนนั้นเป็นอันไป
ครับ
เหมือนไปบนบานพระธาตุพนมหักคอแต่ถามพระพุทธเจ้าจะหักคอคนไหม
มันเป็นไปไม่
เมื่อ
มันเป็น
ได้
คราได้เห็น
ไปไม่ได้
องค์พระธาตุยามเย็นสุขใจไม่เว้นเหมือนบุญเกื้อหนุน สองมือกราบกรานนมัสการพระธาตุศรีคุณ อิ่มเอิบใจได้ร่วมบุญ บูชาคุณพระศาสนา พระธาตุศรีคุณ คู่บุญแห่งผู้